ผมจะเป็นโฮคาเงะให้ได้เลย หลังจากที่เป็นเกตนินอยู่ตั้งนาน บิวนี้แหละ บอกเลย ต้องเป็นโฮคาเงะ เจอกับฟิโอล่า
Hi.
เอ้ย skin ใหม่ด้วย แลกกันไป เอาไปอีกหนึ่งที อ่ะผ่านแล้ว เปิดตบัส <laughs> สไลด์หา minion ไอเทมชิ้นแรกเฮดเทคกันเบดแน่นอนอยู่แล้ว ตายไหมเนี่ย ไม่ตาย ไอเทมที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็น Static Gate นะ เวลาที่เราเลือดน้อยๆ มันก็จะมีโล่มาช่วยป้องกัน ส่วน Ruined King อ่ะ เขาจะดูด move speed ของศัตรูนะ เราประชิดใครคนนั้นจะต้องตาย เวลาที่เราจะ poke ศัตรูอ่ะ ให้ดูว่าเขาจะต้องมาฟาร์มตัวไหน อย่างสองตัวนี้ ไม่ ตัวนี้ โป๊ะ ชัดเจน รอให้เขา dash bye bye โอ้ย minion ตี หมีอ่ะ ชอบใช้ท่าสอง เราต้องตัด honey fruit ของศัตรูด้วยนะ แล้วก็พกไปเรื่อยๆ จะไม่ทนอย่างนั้นเหรอ 8 เดี๋ยวรอ ฮึบ โดนล่อซื้อ เจอหน้าคือบวกเลยนะ ของขาดแล้ว โอ้ไม่วะ โอ้ชิเดโรนานี่ Akali เนี่ยจะไม่เก่งพวก team fight 55 นะ เขาจะเก่งเป็น skirmish fight มากกว่าก็คือ 2 3 3 4 อะไรเงี้ย อยากจะดวลเหรอครับได้เลย ของผมไกลแล้ว หยุดไม่อยู่แล้ว ต้องมามากกว่า2อ่ะ ก็เข้ามา อุ้ย มาแล้วอ่ะ 2 คน เดี๋ยวรอตีผมก่อน เลือดน้อยมากครับ ทำไมจะไม่เข้าล่ะ ไป แล้วก็ไปฟาร์มต่อ อ้าว มีคนหิว อย่าให้ความหิวครอบงำ แต่มันก็สูสีอยู่นะเกมเนี้ย แน่ เกือบไปแล้วไหมล่ะ อยากโดนหรือเปล่าสองคนนี้ อ้าวเฮ้ย ไอโม่น้อย บิดแข้งก็ไป ฟิโอล่าก็มา ก็คือไม่ทันแหละ แต่ต้องเก็บ2คนนี้ให้ได้นะ Double kill มีคนแฟดด้วยเมื่อกี้ เอ้าไกลเกิน ไป ชา Triple kill เรียกผมว่าท่านโฮคางิ ฟิโอล่าเลเวล9อันนี้หนูน้อยทีโม แปะ เสียดายนะไม่มี ulti แล้วก็กลับบ้านไม่ได้นะ เผานานเกิน ผมไม่ไหวแล้ว ต้องการจะบวก เฮ้ย อย่างน้อยก็โม่ ไม่นะ โดนซีซีคู่เลยอะ มันจะยิงมาเก็บอะฮะ มันชบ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  เฮ้ย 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 ควอต้า เลสนี้พี่ขอ เอาทั้งคนทั้งเลสเลยแล้วกัน จบ ไป แม่จุกในป้อม ไม่โดนโม่อะ ไอ้โม่มันเลือดน้อยมากๆ โม่ผมเอง ใครมันเหยียบเห็ดปะ กลับบ้านไม่ได้ โดนจับอีก เกือบตาย เนี่ยช็อตหิวล้วนๆยังมีอยู่ด้วย เอาบูเพื่อที่จะ ทำให้ energy เด้งไว spam skill รัวๆ เฮ้ย เพื่อนถอยมา ได้ Ruined King แล้ว ทำให้เราเนี่ยตีไวมากขึ้นนะ แล้วก็ได้ดูดเลือดด้วย อุ้ย สุดระยะ โอ้ยหมด skill แล้ว มีแต่เห็ดทั้งนั้นเลยตามทางเนี่ย ทันไหมเนี่ย <laughs> กำลังจะง้าง อุ้ย เราบิดแข็ง โอ้ยไม่ไหวบิดแข็ง หนาเกิน ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง มาเอลเดอร์ เอลเดอร์ มาดิเอ็นเลียว ศัตรูเขาเกิดแล้วนะ เฮ้ยเขาเดินตรงมาทางนี้ เขารู้ มาแล้วน้องโม่ โอเคน้องโม่ตายแล้ว วรัต โอ้ยจ้ะ ได้ไหม นายเสื้อ เพิ่งเห็นอีกหนึ่งคิวขอวรัต อีกหนึ่งคิว เราขอเพื่อน20 <laughs> ครบ20 คิวแล้ว โห ไม่น่าตายเลยอะตรงนั้นอะ GGWP ค่ะ จากเกตนินสู่โฮคาเงะแต่จริงๆก็ยังต้องฝึกอีกเยอะนะสำหรับ Akali แต่ว่าบิวเนี้ยคือมันดีมากๆเลยนะทุกคนลองไปเล่นกันดูนะคะ ก็จะได้ skill แรง ได้ดูดเลือด ได้ตีเร็ว และยังตัวหนาอีกด้วยนะ ถึงจะเข้าไปคุกกลางวงเนี่ย เราก็ยังมีเลือดรอดออกมาได้ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ ไซโยนาระ